ครับ แนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นแม่ท้องนะครับ งัวท้องสองนะครับ สูง 149 นะครับ ตัวนี้ ใหญ่ๆ หนาๆ นะครับผม สำหรับผู้ใดมักงัวนะครับ ใหญ่หนานะครับ กระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับ แข้งขาใหญ่ตัวนี้ นิสัยบ่ต้องห่วงนะครับ เขาข้างหลังนี่ก็บายได้นะครับ นิสัยหูเชื่องนะครับ เบิ่งตะหนอกครับ ตะหนอกสวยๆ นะครับ เบิ่งบือเบิ่งลึงนะครับ แยกลูกออกมามื้อนี้นะครับ จ่ายลูกตัวแม่เด็ดๆ เลยนะครับ ตัวนี้ สวยๆ เลย งัวสูง 149 50 นะครับ ประกัน 149 บวกนะครับ ไปลูกไป ไป ไป นิสัยหูเชื่องดีนะครับ สะโพกใหญ่ งัวขนาดแยกลูกมามื้อนี้ครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง พาเบิ่งตำหนิน้องเขานะครับ เขาฝั่งซ้ายนะครับ เจิดออกนิดเดียวนะครับ เบิ่งครับ เขาบิดนิดนึงนะครับ แต่ว่ามีปัญหานะครับ บอกไว้นะครับ บิดนิดเดียวนะครับ เบิ่งครับ นะครับ เขาบิดนิดเดียว แต่งัวกระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับ ปากใหญ่นะครับ นิสัยหูเชื่อง กินเก่งนะครับผม ใหญ่ๆ หนาๆ นะครับ นี่ครับ เอา มักกะทักมานะครับตัวนี้